ลุ้นนะฮะว่าจะได้อะไรนะครับ ครับตอนนี้ SompotKorat คาร์เซ็นเตอร์ก็ได้มาปล่อยรถอีกหนึ่งคันนะฮะหลังสงกรานต์เลยนะฮะช่วงหลังสงกรานต์เลยนะฮะกับพี่อาร์ตนะฮะมาจากสุพรรณบุรีนะฮะวันนี้ก็จะมาจับฉลากกันเหมือนเดิมนะครับผมอ่าเราจับเลยนะครับ คนก็ได้นะฮะ ลุ้นนะฮะว่าจะได้อะไรนะครับ พี่แกะเลยครับผม ลุ้นเองเลยพี่อ่าแล้วพี่โชว์กล้องกันนะได้อะไร
พัดลม
พัดลมครับโอ้โหตบมือหน่อยสุดยอดฮะได้พัดลมเดี๋ยวโชว์โชว์กล้องให้นิดนึงครับอ่า โอเคครับได้ไปพัดลมอีกแล้วหนึ่งตัวเหลือสองตัวสุดท้ายแล้วพัดลมโอเค
เลือกเลยฮะเลือกเลยครับผม
เลือกได้เลยสอบถามพี่หนึ่งเนี่ยการบริการและรถและสถานที่เป็นไงบ้างครับผม
ก็สถานที่ก็สะอาดสะอ้านดีครับ
ครับผม
พนักงานคุยเป็นกันเองดีให้ข้อมูลดีครับ
ครับ ครับผมแล้วก็รถละฮะคุณพี่
รถก็โอเคครับสวย
ครับผมอ่าโอเคนะขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะฮะขอบคุณครับครับโอเคบ๊ายบาย
ครับผม